อำนาจเจริญ อำนาจเจริญคอยคนอำนาจเจริญ
เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 สำนักงานกกต.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับกศน.จังหวัดอำนาจเจริญ จัดอบรมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือ ศส.ปชต.รุ่นที่ 7 และรุ่นที่ 8 รุ่นที่ 7 จัดอบรมที่ศาลาประชาคม บ้านเปือย หมู่ 1 อำเภอลืออำนาจ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 62 คน นายอำเภอลืออำนาจได้มอบหมายให้ นางถาวลีลาภสาร ปลัดอาวุโส เป็นประธานในพิธีเปิด รุ่นที่ 8 จัดอบรมที่อบต.พนา อำเภอพนา มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน 95 คน นายอำเภอพนาได้มอบหมายให้ นายอาจองค์ผิวงาม ปลัดอาวุโส เป็นประธานในพิธีเปิด ทีมวิทยากร นำโดย นายนวัฒน์บุญศรี ผู้อำนวยการสำนักงานกกต.อำนาจเจริญ นางสาวเกศสุดาอาภาวันสงฆ์รองผู้อำนวยการและพนักงานของสำนักงานกกต.อำนาจเจริญเป็นวิทยากร ในการจัดอบรมครั้งนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสส.ที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้
ข้อยเป็นคนเมืองอำนาจเจริญ อยากขอเชิญให้ท่านมาเที่ยวชม กราบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ศูนย์รวมใจของไทยอำนาจเจริญ เมืองอำนาจราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม